ร่วมรับต้นกล้านะคะไปพร้อมๆกับเราซึ่งทำพิธีในวันนี้นะคะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลด้วย ซึ่งก็จะอยู่ด้วยกันจนจบงานเลยนะคะ วันนี้ดิฉันลิซาเบธแซดเลอร์ลีมานุชัยรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นมหางานภาครัฐได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระราชปณิธานและพระบรมราโชพลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสชนชาวไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลยิ่งนี้สนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ช่วยป้องกันและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในการดำเนินโครงการ เจ็ดสิบสอง ล้านต้นที่ฟื้นผืนป่าเฉลิมป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและทุกจังหวัด
อำเภอทุกอำเภอ และแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพ กับผมร้อยโททศพลชัยโกมินทร์การจากภาคส่วนอื่นๆที่เข้าร่วมเฉลิมพระเกียรติกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด โดยรัฐบาลจะทำให้เพื่อคืนธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ปลูกป่าทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง ล้านต้น การดำเนินโครงการในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนพื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสข้อมูลการปลูกต้นไม้ให้ทุกหน่วยงานองค์กร
ลำดับที่สองค่ะเรียนเชิญท่านรองรานะคะรับพันกล้าไม้จากท่านประธานในพิธี ขึ้นรับพันกล้าไม้จากท่านประธานด้วยท่านส่วนราชการแถวแรก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้แทนสำนักงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้แทนสำนักงานเกษตร ท่านผู้แทนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดท่านผู้แทนเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้แทนอำเภอหนองปรือ และท่านผู้แทนสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญรับ พันกล้าไม้ในช่วงแรกของเราโดยท่านประธานพิธีในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีรู้โอเค